สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาว Worapas Pholpattanasakulchi กำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนสิรินธรราชวิทยาลัย จังหวัดนครปฐมค่ะ ขณะนี้ปฏิบัติหน้าที่เป็นคณะกรรมการสภานักเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และปฏิบัติหน้าที่เป็นคณะกรรมการบริหารองค์กรสีเศร้า Freedom Organization ประจำวาระที่ สาม ค่ะ ความตั้งใจในการสมัครงานนี้นะคะ หนูอยากสมัครงานเอ่อสมัครงานเป็นคณะทำงาน เพราะว่าอยากพัฒนา skill ตัวเองในด้านต่างๆ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานร่วมกับผู้อื่นเอ่อการประสานงาน แล้วก็การพัฒนาตัวเองในการเอ่อในด้านการทำเอกสารในการสรุปงานให้มีความดียิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ต้องการที่จะเห็นมุมมองใหม่ๆล อืมไม่ว่าจะเป็นนโยบายการแก้ปัญหาหรือว่าแนวความคิดของคณะทำงานด้วยกันค่ะ ก็เลยอยากจะสมัครงานนี้ค่ะเอ่อจุดแข็งของหนูนะคะ หนูเป็นคนที่ เอ่อชอบทำงานเพื่อสังคม มีความทุ่มเทให้กับงานเพื่อสังคมค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ทำงานภายใต้แรงกดดันได้ดีค่ะสำหรับเอ่อการแนะนำตัวก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ